อย่านม
อืมอย่านุ่ม
อ่า
ช่วงฟรีสไม่ได้สังขารกู
ไอ้ร้อยลาวแล้ว
มันเหนียวเลย
นั่นแหละเกี้ยวเลยหมดเกี้ยวหมดควันหน้าเกี้ยวเยอะไป
อืม
แน่ที่ควัน
วีน่า
เออไอ้ไอ้กินโคนรองโต้งตัวเดียวได้ได้ร้องเพลง
กินนี่
อืม
รสชาติมันตึ้งฟลาว
อืม อืม
ไม่มีแป้งจากเจ้าได้ก็มักจะเป็นฟลาวเป็น
อ่าอ่า ตึงปลา
กินเข้าไป ติด
ติดติดดอกจิตใจ
ติดเนี่ย ติดควันกูจะยัง
สวัสดีครับผมนำเรือวีซีวิชัยนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีมากๆพี่น้องครับที่เราจะสร้างที่เราเป็นไม้ขึ้นมาและที่เราเป็นเบอร์แรกของเราก็เป็นคนที่น่าประทับใจมากเพราะว่าเรานัดตีเก้าก็มาเลยก็กลึงซึ่งเป็นที่เราเป็นเบอร์แรกของค่ายนครกวีศรีวิชัยนะครับ เจอกายได้หรือวะในหนังสตูดิโอ นะ ตั้งแต่ไหนเลยมั้งนี่
เปิดตัวนักร้อง
เออเราเปิดตัวนักร้องกันเลยอย่าให้ที่เวลานักร้องมาใต้ตั้งแต่ว่าเจ้านู้เมียตัวตามทริปรอบแล้ว ให้เลยนักร้องกันสวัสดีครับมามนักร้อง
สวัสดีครับผม วันนี้เป็นโอกาสดีพี่น้องครับชื่อว่าเนี่ย นายนั่งก็กระไดน เวลฟงที่มีน้ำเกี้ยงกันไปรอ
เออ
และมาจึก
อ่า
เทไปฟง
เออแต่มาจากเพลง
ดีดีไม่ดีฟลอไม่ฟลอรองบันซื้อกาแฟควันกันหน่อยเอ็นพี่น้องครับ
ตอนนี้ร้านเลย
อันเลย
อันเลย
อืม
กินข้าวไหม
ไม่มาจี มาแล้วว่าเจ้ากูก้าวจากแม่ไม่ได้แตกเลือดจี
ก่อนกินนมก่อนกินนมก่อนอย่านมมากิน เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบหยิบหยิบนมมาก่อนกินยานมก่อนนี่ยานมบ่าวตายบ่าวตายตรงไม้ผมนู้
ของใคร
กล้องบ่าวตายน่ากินนี่ยานมก็
เราใจใจพยา
บ่าวตาย
อ๋อ
อืมยานม
อืมอย่านุ่ม
อ่า
ช่วงฟรีสไม่ได้สังขารกู
ไอ้ร้อยลาวแล้ว
มันเหนียวเลย
นั่นแหละเกี้ยวเลยหมดเกี้ยวหมดควันหน้าเกี้ยวเยอะไป
อืม
แน่ที่ควัน
วีน่า
เออไอ้ไอ้กินโคนรองโต้งตัวเดียวได้ได้ร้องเพลง
กินนี่
อืม
รสชาติมันตึ้งฟลาว
อืม อืม
ไม่มีแป้งจากเจ้าได้ก็มักจะเป็นฟลาวเป็น
อ่าอ่า ตึงปลา
กินเข้าไป ติด
ติดติดดอกจิตใจ
ติดเนี่ย ติดควันกูจะยัง ไม่ออก
รอมรอมเลยไหม
เนี่ยรอมเนี่ย
อันจะเร็วก็เออดับไม่กันนะน้อง
เออ
ขึ้นมาเลยดิไม่ได้ระดับไหม
อืม
อืม ได้ไหม
นี่ก่อน
อะไรอ่ะ
นี่ก่อน
ทำยากนี่ผลผลไหนผลนี้ได้ไหม
นี่ก่อน
ผลนี้เออ
ว่าฟออาจารย์ลองเอง
เทศไหมล่ะดิ
ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ทำยากที่ใต้ในคำนักร้องนี่
หนักรอเฮิรนกาการลุยไหมฮะ ถ้ามาชีวิตหน้าที่ตัวกู เล่นกันว่าผมนั้นล้อทำ
ปอนปอนปอน เล่นกันเล่นกันว่าป้อมนั้นเอกการกลุ่มหม้อวันนำบาโยแต่มาลึงไหม
นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผมก็จะไหว้เจ้าฟงเจ้าดงเจ้าแดนเทวดาดอเลนนางฟ้าไว้โหงฝ่ายยินคงคงเตื้อฟงวิสลาไฟชวนนาราฮีควายแค่นาวันนี้เชิญมาในอาฟิกีเชิญมาในฟอเออแม่เออหลงล้านมาจึกหาเพลงวันนี้กันยายเกี่ยวจิตจิตกัดกัดในหน้าเออหมาจับกลุ่มตัวข้าพเจ้า
อืม อืม
เล่นกันว่าผมนั้นล้อ
<laughs> นั่นก็ด้านการเตะว่าเลย
แค่ไม่มาที่
โอ้ เล่นกัน
เล่นกัน
ว่าป้อมนั้นล้อ
ว่าผมนั้นล้อ
ทำได้มาโน
ทำไรมาเนอ
ใจในล้อปันนี
ใส่ได้ล้อเอาปันนี้
ปันนี
ฟันนี้
อ่า
ล่อจนมาแล่นแมวลวดล่อปลาตวดตวด
เดี๋ยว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 ไม่ดิ
จอย
เที่ยงหลุมไก่ก้าวนี่ ไก่กี่หลุม
ใครกิน
อ๋อ
จะมากินเปรตอยู่กูก็รอมาขายตู้นอยู่ แม่งทิปรอบเลยกันยังไม่บ้าน
แล้วมาเก้รวมผมมาจังว่าที่ก็ยอจริงกันอ่ะ
จ้ะวันนี้เดียวก็จะหลม
อันใดแล้ว
กูรองอาเจ็ดคนครึ่งวันแล้วเพลงเพลงนี้
นายเหมือน
จาน
อืม
ฟลอนะเพลงผม
โปรเลย
นี่ฟลอชื่อดังเลยเป็นเจียงดี
อัดไม่แต่งเพลงนี่
เออเอาเราไหมล่ะ
เออเอาไอ้ไม่แต่งเพลงไว้โปรปลืออยู่ปนีแล้ว
ผมฟังโอ้ผมว่าฟลอเนี่ย
โปรแล้ว
ฟลอเนี่ยฟลอในตัวกูคนเดียวจัดเต็มไว้แล้วไม่ ฮะ นี่แสดงว่าเจียดมาไม่ได้เลย
ไม่เอาตั้งปีนี้
เรื่องลูกเน่าช่องโลกกู
คือแต่ว่าได้ได้ได้ไหมได้ ดนตรีกันได้นักร้องกันไม่ได้
นักร้องไม่บ้าน
เออ
คนเดินกระจังลุยแม่นักร้องมากูปรีตูมันเล็กนุ่ม
นักร้องเบอร์หนึ่งของกายอยู่นี่
ครับอาจารย์ครับ
เออแต่ไม่ดีแต่กายได้เปิดตัวในหนังสตูดิโอ
สักตัวเดียว
เออสตูดิโออันนี้
อืม อืม
ฟังกันพี่น้องกับนักร้องที่เราเป็นคนแรกของกายในหนังสตูดิโอนะครับโดยผู้นำคนกวีศรีวิชัยนะครับแซมมี่ที่
ชีวิเว่นพี่น้อง
เอ่อที่แว่งติดตามผลงานได้เร็วๆนี้
ครับ
ตั้งจองหนังอ้นกวี ศรีวิชัยทาง YouTube แล้วก็ Facebook
ครับผม
อ่า
ช่วยกันแจ้ช่วยกันเจี้ย
อ่า
รองดีกะว่าดี
อ่ารอไหม
รองไม่ดีกะพวกผู้แค้นกว้างว่ากูรอนดี
เออ
ช่วยกันจักตี้ช่วยดันให้ดังจักตี้พี่น้องเด้อ
เออดังให้ดังกลางๆไปเลย
อืม
เออ
เล่นกันว่าฟมนั้นล้อทำไรมานอได้ล้อพันเน ถามกันละทั้งคืนทั้งวันว่าไอ้เบ้านั้นมันเจอไรสักที บอดเลยฟมเจอแซมี่ บอดเลยฟมเจอแซมี่อยู่ดีไม่ดีกันล่อนกีตาเล